อ่าครับ เดี๋ยวอีกสักครู่จะมีขบวนรถรบนนะครับ <coughs> กำลังจะวิ่งผ่านสถานีโพธารามนะครับ ขบวนรถรบนนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบสองนาทีนะครับ เดี๋ยวจะมีรถรบนนะครับ วิ่งผ่านนะครับ น่าจะเป็นหามาแล้วครับ สั้นๆเลย ไปแล้ว <coughs> ไปแล้วนะครับ พบใหม่ครับ